สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาเจอกับ channel ของหนุ่งหนิงอีกแล้ว และตอนนี้ก็อยู่กับครัวอิหนิง วันนี้นะคะ พวกเราเนี่ยมีภารกิจที่จะต้องทำก็คือทำข้าวกล่องนะคะ
3 2 1
สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับช่องครัวอิหนิงอีกแล้ว
วันนี้จะทำข้าวกล่องไปให้กับน้องๆที่บ้านนกขมิ้นนะคะ
ข้าวกล่องของเราก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ50กล่องทั้งหมด น้ำฟ้าตัดนมโรงเรียนหนูมาให้กล่องนึง ใส่นมโรงเรียนกล่องนึงค่ะ ตอนนี้เราก็จะ ให้หมูคลุกเคล้ากันให้ดี จะทิ้งไว้1คืนเลยนะคะเนี่ย
วันนี้จะทำหมูอบกระเทียมพริกไทยนะคะ หมักหมูไว้ตั้งแต่เมื่อวานและเตรียมของไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ผักก็หั่นไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ก็จะมีกระเทียมพริกไทย แล้วก็หมักด้วย น้ำมันหอยนะคะซีอิ๊วขาวน้ำปลาน้ำตาลทรายปกตินี่เลยค่ะ ภารกิจนี้เกิดขึ้นได้ยังไงก็คือเกิดขึ้นมาจากวันหนึ่ง เลื่อนเฟซขึ้นดูแล้วเห็นเพจของบ้านนกขมิ้นเนี่ยขึ้นหน้าฟีดนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราจะช่วยอะไรได้บ้าง พอช่วยอะไรได้บ้างนะคะ ก็ในเมื่อเราชอบทำอาหารกัน เราก็จะทำข้าวกล่องเนี่ยไปให้กับเด็กๆที่บ้านนกขมิ้น ตอนนี้ ยังเช้าอยู่ปกติพวกเขาไม่เคยตื่นเวลานี้ เดี๋ยวหนิงจะไปปลุกน้ำฟ้านะคะ ลองดูซิว่าปลุกเขาแล้วเขาจะลุกขึ้นมาไหม ดูท่านอนของเด็กวัยเจนนะคะ วันนี้เราต้องทำอะไร
ไม่ต้องถ่าย
ฮะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องถ่าย วันนี้เรามีนัดทำอะไรกัน ฮะ
ทำกับข้าว
ทำกับข้าว ลุกได้แล้วนะคะ หนิงถือว่าเป็นการสอนลูกให้เขารู้จักการแบ่งปันการช่วยเหลือด้วยนะคะ เพราะว่าพวกเขายังไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน
น่าจะนอนต่อนิดนึงมั้งนะ น่าจะนอนตอนนี้นึงมั้ง ง่วงนอนแบบตื่นเต้น แบบเวลาเราตื่นแต่เช้าอ่ะแม่ มันจะมีอากาศเย็นๆ อากาศสดใส หนูชอบแบบเย็นๆ ถ้ามีหิมะตกที่เมืองไทยคือดีมากเลย
แม่ใส่น้ำมันลงไปในกระทะแล้วนะคะ ไม่ต้องใกล้มากนะ เดี๋ยวมันกระเด็นนะ เดี๋ยวเราจะ ทอดหมูก่อน พี่โชคยังไม่ตื่นเลย
ใช่ หนูจะต้องปลุกพี่โชค และพ่อ
ก็ตั้งนาฬิกาไว้7 โมงอยู่แล้ว
ตอนนี้หมูของเราเริ่มเหลือง เราก็จะตักน้ำมันออก แล้วเดี๋ยวก็จะใส่น้ำเข้าไป น้ำที่อยู่ในกระมังหมักหมูนี่แหละ ผสมลงไป ใส่น้ำเข้าไปอีก
ดูหน้าตา เดิม
พอเราเทน้ำลงไปแล้วเราก็จะปิดฝานะคะ รอให้น้ำเหือด เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันอีกรอบหนึ่ง หมูอบของเรา ได้แล้วนะ กระทะแรก อันนี้เราชิมแล้วเรียบร้อย
แม่อยากไป เป็นเชฟไหม
นี่คือหน้าตาหมูอบ
หน้าตาหมูสุกที่ทุกคนจะต้องชอบแน่
ไปเรียกพี่โชคไหม พี่โชคบอกว่าจะตื่นแต่เช้าเหมือนกัน ยังไม่ตื่นเลย
แม่ไม่ได้บอกแค่ให้ตื่นเช้า
แต่แม่บอกเวลาแม่อยู่นะ
ใช่อันนั้นก็เวลาแม่อันนี้ก็เวลาโชค
เอ้าก็อยากชิม ถ้าจะกินก็เดี๋ยวรอให้สุกก่อน แล้วเดี๋ยวแบ่งไว้ค่ะ
โอ้โหฝ้าขึ้น
ฝ้าขึ้นกล้องเหรอ
อร่อย
เป็นยังไงครับ แล้วทำไมต้องทำอย่างนี้อ่ะ
ก็มันดูแบบประหลาด
50 ชิ้นจะพอไหมเนี่ย มันถึง50หรือเปล่าเนาะ แม่ไม่ค่อยแน่ใจเลย หนูหน้าที่หนูก็คือใส่ผักให้แม่ เดี๋ยวแม่ใส่ข้าวกับหมูพี่โชคเรียงรัดหนังยาง
เดี๋ยว
เดี๋ยวแม่ทำก่อน
แม่เดี๋ยวแม่ใส่ข้าวกับหมูแล้วเรียงมาเลยนะแล้วหนูก็ใส่ผัก
เดี๋ยวรอหมูก่อนนะคะ
เพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้ว
เสียบไว้ตรงนั้นนะคะ มาเดี๋ยวพี่ปรับให้มันสูงให้ คนนี้
โอเค
นุ่มฝายังไม่ได้ปิดนะคะกล่องนี้
โรงงานผลิตข้าว
ได้15กล่องแล้ว
15แล้วเหรอ โชคแม่ขอข้าวหน่อยสิคะ
ข้าว
ข้าวอะค่ะ
ข้าวไหน
ข้าวที่อยู่ในห้องอะค่ะ
โอเคครับ
พี่โชคน้องฟ้า ไปหุงข้าวมาอีก
ครับ
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวแม่ทำ รอก่อนเพราะว่าข้าวจะหุงไม่ทัน ไปหุงข้าวมาอีก ข้าวกล่องของเราก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ50กล่องทั้งหมด
เราก็จะต้องล้างมือพอล้างมือเสร็จล้างมือด้วยสบู่พอล้างมือเสร็จเราก็จะต้องใส่ถุงมือเพราะว่าเราจะต้องจับอะไรนั่นนี่ แล้วก็แมส <laughs> ก็เราจะต้องพกแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆเวลาจับอะไรเราก็จะต้องฉีดเพราะว่า สมมุติเราขึ้นลิฟต์แล้วเราจะต้องกดไปชั้น2เหมือนกับเขาแล้วเขาก็กดไปชั้น2แล้วก็จะติดเชื้อโรคเพราะว่าเราจะ กด ด้วยเชื้อ โรคที่มีอยู่ในมือ มันจะเกิดช้ำกันกับมือเราแล้วก็มือคนอื่น
การทำข้าวกล่องไปให้กับเด็กๆที่บ้านนกขมิ้นเนี่ย เป็นกิจกรรมที่เราอยากทำด้วยนะคะหนิงก็คิดว่าลูกอยากจะทำกับเราไหมสิ่งที่จะทำให้เรารู้ก็คือถาม
อยากครับ
เพราะอะไรคะ
ฮะเพราะ อยากทำแล้วก็อยากไปให้น้องแล้วก็พวกพี่ๆด้วย มันรู้สึกดีจริงๆนะ
แม่จะทำแบบนี้หนูอยากทำกับแม่ไหมร่างกายเป็นของลูกชีวิตจิตใจเป็นของลูก เราไม่สามารถที่จะบังคับเขาได้เพราะฉะนั้นให้ใช้วิธีการถามถ้าเขาอยากทำ เราก็ลุยเลยแต่ถ้าเขาไม่อยากทำ เราสามารถที่จะบอกเหตุผลของเราไปได้ว่าเราทำเพื่ออะไร เพื่อให้เขารู้ว่า ทำไมถึงต้องเกิดสิ่งนี้ขึ้นมา
งั้นเราแบบคนดีนะ
ไม่ทราบไม่รู้เหมือนกันว่าเด็กๆมีกี่คนนะ ทำละ 50 กล่องนี่พอหรือ
มีน้ำด้วยเหรอ
ใช่
เปล่าคะ
พอไหมพอไหมพอไหมสรุปพอไหม
น้ำฟ้าขึ้นไปลูก
ไปเร็วขึ้นไหม
ฟ้าขึ้นไปยกข้าวกล่องค่ะ ยกมาเลยค่ะ
ยกไปเลยเรายกมาเลยยกมาเลย
ใช่ค่ะ ยกมาค่ะค่ะ
ดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ พอดีว่าเราทำข้าวกล่องมาให้เด็กๆค่ะ
ใช่ไหมครับผม ครับ
เด็กๆมีกี่คนนะคะทั้งหมด
เด็กๆในกรุงเทพมี 48 คนครับ
พอดี ไปวัดไหมถือไป ไหวบ้าง
ไหว
ที่น้อง มาให้เราทั้งเลย
ค่ะ
ผอครับผมน้องๆทำอาหารมาให้ 50 กล่อง
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเยอะ
ค่ะ
อีกครับผม
ครับผมอย่างเงี้ยเราก็ตั้งรับ
ค่ะ
ขออนุญาตครับ
บริจาคไว้เมื่อวานเนี้ยเมื่อเช้าวันนี้ไม่ใช่ว่าเช้าวันนี้ก็มีอยู่แค่100
อืม
เอง
อ๋อ
ครับผม
เด็กๆในนี้เป็นเด็กที่มาจากไหนอะคะ
เด็กพวกนี้จะเป็นเด็กกำพร้าแต่เขาจะอยู่ในบ้านข้างในเป็นบ้านสถานสงเคราะห์ เราจะมีอยู่ที่กรุงเทพเนี่ย50 คน และจะมีที่เชียงรายเชียงใหม่สุโขทัยรวมๆแล้วประมาณ200กว่าคนนะครับ
ที่ต้องการ จำเป็นมากที่สุดเลยสำหรับเด็กๆอะ อะไรที่จำเป็นมากที่สุดเลยอะค่ะ
ตอนนี้จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องอาหารครับผมพวก
อาหาร
อาหารแห้งอะไรก็ได้ครับข้าวสารอาหารแห้งเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปขนาดไหนครับผม
อ๋อ ใช่ อ๋อมีอะไรที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือได้ก็สามารถเข้ามาช่วยเหลือได้ที่บ้านนกขมิ้น
ครับผม
เนาะบ้านนกขมิ้นนะคะอยู่เสรีไทย17นะคะทุกคนเข้ามาได้เลย
เด็กที่อยู่ในสลัมอยู่ในชุมชนอยู่ในที่เขาล็อกดาวน์ แล้วแม่เลี้ยงเดี่ยวตกงานไม่มีนมกินเขาก็เขียนจดหมายมาขอเราเราก็ต้องส่งไปให้เลยครับเราต้องการจำนวนมากถ้าเกิดว่ามีใครกล่องสองกล่องแล้วแต่บริจาคมาได้ครับ
อ๋อ เดี๋ยวเราจะ
มากครับ เชิญครับ
บริจาคช่วยด้วยไป
ครับ
เดี๋ยว
เราจะมีบริจาคแบบเป็น donation ด้วยก็มีนะครับผมซึ่งไปเก็บไว้ในข้อมูลในสรรพากรเลยเวลาลดหย่อนภาษีปลายปีก็แค่สแกนก็ได้ครับ
อืม อืม ได้สแกนได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวจะสแกน
สแกนดีกว่าขอสแกนนะคะ
ได้ครับ อ๋อนี่ครับ
โอเค
ครับ จะเสียภาษีตอนปลายปีก็เข้าไปตรวจสอบในนี้ได้เลยครับ
ค่ะอ๋อ
ครับมันก็จะเก็บข้อมูลไว้ให้เลยแค่ไปยืนยันเท่านั้นเองครับ
อืมเด็กๆก็จะอยู่ข้างในทั้งหมดเลย
ใช่ครับเขาให้อยู่ข้างในอย่างเดียวไม่ให้ออกมาไหนครับ
ขอบคุณค่ะ
แอลกอฮอล์แทนความห่วงใยครับครับผม
ค่ะ ไปแล้วค่ะ
ได้สเปรย์มาอีกแล้วเย้
ถามความรู้สึกพี่โชคก่อนพี่โชครู้สึกยังไงบ้างลูก
ตั้งแต่ตอนไหน ตั้งแต่ตอนเช้าใช่ไหมแม่ความรู้สึกแรกก็คือ
ครับ
ง่วง <laughs> หยอกหยอกหยอกเอ้ยมันก็ง่วงจริงแหละง่วงแต่มันก็รู้สึกดีไง
อิ่มเอมไหม
ก็อิ่มนะ
อิ่มเอมหัวใจรู้สึกมีความสุขไหม
มี
น้ำฟ้ารู้สึกยังไงลูกที่หนูตื่นมาแต่เช้าเลยตื่นมาก่อนพี่โชคอีก
แล้วก็มากรีดหน้าห้องโจมาปลุกพี่โชค โอ้ โชคเปิดประตูให้น้องแล้วโชคก็เข้าไปหลับต่อแล้วน้องก็มากรีดใส่หูโชค แล้วโชคก็เลยคลุมผ้าหนีเลย
ตกลงหนูรู้สึกยังไงบ้างที่หนูตื่นแต่เช้าลุกขึ้นมาช่วยแม่ทำกับข้าวแล้วก็ได้มาเอาของแบ่งปันให้ เอาของแบ่งปันให้คนอื่น
พอเวลาตื่นแต่เช้ามันรู้สึกตื่นเต้นแล้วพอ
ตื่นเต้นตรงไหน
แบบเช้ามากๆก็จะยิ่งอากาศดีขึ้นหนาว หนาวมากๆเหมือนตื่นไปบ้านปู่กับย่า
อยากทำแบบนี้อีกไหมพี่โชค
อยาก แต่เราไม่ต้องรีบไปก็ได้แต่เช้าเราแบบสายๆก็ได้เย็นๆก็ได้
เสร็จแล้วจะพาไปกินไอติมเนี่ยแม่เรียกว่ามื้อฟุ่มเฟือย
ฟุ่มเฟือย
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 เป็นมื้อที่ฟุ่มเฟือยที่ เราใช้จ่ายกัน อย่างมื้อสมมุติว่ามื้อหนึ่งมื้อฟุ่มเฟือยของเรา500เรานำมา500นำมาทำกับข้าว เราสามารถทำกับข้าวได้หลายกล่องเพราะฉะนั้นมันเหมือนการที่เราให้ได้หลายคนมากกว่าแค่พวกเราไงครับ
หลายกล้องเลย
ใช่ไหมครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้กับมันคือเรียนรู้เรื่องการแบ่งปันแล้วเราจะได้ รู้จักการให้มากขึ้น ไม่ได้คิดถึงแค่ตัวเองอย่างเดียว นะครับพี่โชคน้ำฟ้า ไปเดี๋ยววันนี้พาไปเลี้ยงไอติม
ตกใจ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องอิหนิงอีกแล้วค่ะ
อีกแล้วค่ะ